เลือกฉนวนกันความร้อนยังไงให้เหมาะกับบ้านคุณนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ
อย่าลืมกด subscribe
สวัสดีครับทุกคนครับผมมินนะครับเรามาดูก่อนครับว่าฉนวนกันความร้อนเนี่ยครับที่มันเหมาะสมกับบ้านเราเนี่ยมันมีกี่แบบมีกี่ประเภทนะครับวันนี้ผมจะยกมาสักสามแบบนะครับชนิดที่เราใช้กันบ่อยๆเห็นกันบนท้องตลาดนะครับว่ามันมียังไงแล้วคุณสมบัติมันพิเศษยังไงราคามันแตกต่างกันยังไงฮะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันดับแรกนะครับที่เรียกว่าฉนวนใยแก้วหรือไฟเบอร์ใยแก้วเนี่ยเขาก็จะหนาประมาณสักห้าเซนจะห่อด้วยฟอยล์มาเราจะสังเกตง่ายๆครับเราจะไปตามโฮมโปรตามไทยวัสดุทั่วไงฮะเห็นไอ้ตัวเนี่ยฮะเป็นม้วนๆม้วนๆกลมๆอยู่แล้วก็วางไว้บน shelf วิธีการทำงานของเขานะครับก็คือเราเอาฉนวนเนี่ยฮะมาคลี่ออกแล้วเราก็ไปวางไว้บนหลังคาได้ความร้อนเนี่ยครับเขาจะส่งมาทางหลังคาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผ่าแผ่นหลังคาลงมาเนี่ยครับมาที่ฝ้าความร้อนจะเก็บอยู่ตรงนี้ไอ้ฉนวนตรงนี้ครับมันสามารถใช้งานได้คือเราสามารถวางบนฝ้าได้เลยหรือไม่นะฮะเราก็ไปไว้ตรงช่องที่มันเป็นช่องรอยต่อของโครงสร้างหลังคาพวกกันทันพวกนี้ฮะยึดติดไว้ตัวนี้เวลาความร้อนมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะสะท้อนความร้อนออกไปแล้วมันจะไม่ส่งผ่านความร้อนผ่านฉนวนที่มีความหนาประมาณเกือบห้าเซนเนี่ยครับลงมาที่ฝ้าเพดานเราได้หลังคาบ้านเราก็จะไม่ร้อนมากนะครับแต่ข้อเสียของฉนวนใยแก้วเนี่ยครับที่เขาห่อมาเป็นฟอยล์นะฮะเราอย่าไปตัดออกนะครับถ้าเราตัดออกปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้ฟอยล์ตัวนี้ครับมันจะกระจายออกมามันก็จะเป็นเหมือนฝอยเล็กๆนะครับละเอียดเนี่ยเวลาถ้าเราหายใจสูดเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นอันตรายต่อเรานะครับวิธีใช้ที่ดีสุดคือเราใช้ที่เขาซีลมาเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วก็วางบนชั้นนั้นได้เลยแล้วใช้งานได้เลยครับอันนี้คือคุณสมบัติของฉนวนใยแก้วซึ่งราคาเนี่ยครับมันก็ตกตารางเมตรละสองร้อยกว่าบาทอันดับที่สองครับ พี อี โฟมมันจะเป็นตัวฟอยล์บางๆที่มีตัวโฟม พี อี เนี่ยอยู่ตรงกลางหนาประมาณนี้ฮะเขาจะติดอยู่บนหลังคาสังเกตที่เห็นเยอะๆเนี่ยครับจะเป็นพวกหลังคาเมทัลชีตมันจะเป็นเหล็กรีดเป็นแผ่นเรียบๆมาเขาจะเอาไอ้ตัว พี อี เนี่ยครับไปแปะไว้ข้างบนทากาวติดไว้เนี่ยฮะตัวนี้อายุการใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ถ้าเราสังเกตเห็นทั่วๆไปมันก็จะอยู่ตามโรงงานตามร้านก๋วยเตี๋ยวตามอาคารที่เป็นหลังคาเมทัลชีตเนี่ยฮะเสร็จแล้ววิธีแก้ปัญหาที่ไอ้ตัวฟลอยด์เนี่ยมันร่วงหล่นมาแตกเป็นชิ้นๆเนี่ยครับเพราะอย่าลืมว่าความร้อนที่มาจากหลังคาเนี่ยครับมันร้อนมากพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้กาวที่ติดกับตัว พี อี โฟมเนี่ยครับมันหลุดลงมาได้มันก็จะห้อยตองแดงตองแดงมันก็จะดูไม่สวยงามน่าเกลียดไว้เขาก็เลยจะเอาตะแกรงกลไกเนี่ยครับติดไว้เพื่อให้มันถูกยึดไว้อีกทีหนึ่งนะฮะไอ้คุณสมบัติของ พี อี โฟมเนี่ยครับมันก็จะสะท้อนความร้อนได้บ้างแต่มันก็มันจะสู้ฉนวนใยแก้วที่มีความหนาเยอะๆไม่ได้แต่ตัว พี อี โฟมเนี่ยครับมันก็จะมีราคาที่ถูกคือตารางเมตรเนี่ยมันร้อยกว่าบาทซึ่งถ้าเราใช้ในโรงงานหรืออะไรที่เป็นอาคารกว้างๆที่ใช้เมทัลชีตถ้าเราใช้เป็นตัวไฟเบอร์ใยแก้วเนี่ยครับมาแปะไว้เนี่ยมันก็จะใช้เงินค่อนข้างสูงเขาก็เลยจะใช้ตัวนี้เอาแล้วก็ยกหลังคาให้สูงหน่อยเพื่อให้ลมมันถ่ายเทได้ดีแล้วมันก็จะไม่เก็บความร้อนนะครับมาถึงตัวที่สามครับตัวนี้เป็นตัว พี ยู ครับ Polyurethane นะฮะตัวนี้ครับมันจะมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดเทียบกับสองตัวแรกนะครับตัว พี ยู เนี่ยครับมันจะเป็นตัวเนื้อโฟมหนาๆหน่อยตัวนี้ครับมันจะสามารถทำได้สองกรณีในกรณีที่หนึ่งเนี่ยครับที่มากับหลังคาเมทัลชีตเนี่ยเขาจะฉีดมาจากโรงงานแล้วก็คือมันก็จะเป็นตัว พี ยู โฟมเนี่ยครับหนาประมาณหนึ่งนิ้วหรือเราสามารถสั่งให้เขาฉีดหนาสองนิ้วก็ได้ครับแต่ข้อราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปและไม่ค่อยมีโรงงานรับทำเท่าไหร่ครับจะเห็นตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนิ้วซึ่งไอ้ตัว พี ยู โฟม หนึ่งนิ้วเนี่ยครับมันไปฉีดบน metal sheet ใช่ไหมครับราคาของมันเนี่ยมันก็จะตกตารางเมตรละสี่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะฮะแต่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้คุณสมบัติของ พี ยู โฟมเนี่ยครับมันจะสามารถกันความร้อนได้ดีมากและมันก็เสริมโครงสร้างของ metal sheet เนี่ยให้ metal sheet เนี่ยมันหนามากแล้วน้ำหนักเนี่ยมันก็เบามากเลยครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยเมื่อมันเป็น พี ยู โฟมที่ฉีดบนหลังคา metal sheet ปุ๊บเนี่ยฮะอายุการใช้งานมันก็จะยาวกว่าที่เป็น พี อี ที่เอากาวไปแปะไว้สามารถกันความร้อนได้ดีมากมันสามารถขึ้นไปเดินบนหลังคา metal sheet ได้เลยเพราะว่ามันมีการรับน้ำหนักเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยนะครับก็เป็นตัวที่เหมาะสมที่จะมาใช้กับกันความร้อนเนี่ยได้ดีสุดสำหรับสามชนิดเนี่ยฮะเราไปเลือกกันดูครับว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับบ้านของคุณเพราะว่าในแต่ละกรณีเนี่ยครับมันก็ไม่เหมือนกันถ้าสมมุติว่าบ้านเราเป็นบ้านที่มันมีหลังคาอยู่แล้วเนี่ยครับมีฝ้าเพดานอยู่แล้วเราก็เลือกเป็นตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ยครับไปวางไว้บนฝ้าได้เลยตัวนี้มันก็จะลดความร้อนได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเราเป็น car care หรือว่าเป็นอาคารที่มันค่อนข้างกว้างเราก็เลือกออกแบบให้เพดานมันสูงไปหน่อยแล้วเราก็ใช้ตัว พี อี เนี่ยครับในการกันไว้แล้วก็เอาตะแกรงกรงไก่ปิดไว้แต่ถ้าเราเป็นบ้านที่เราสร้างขึ้นใหม่เนี่ยครับเราก็ใช้ตัว พี ยู ที่เป็น Metal Sheet เนี่ยมันก็จะสามารถกันความร้อนได้ดีเลยเราไปเลือกใช้กันดูครับว่าแบบไหนเหมาะกับบ้านคุณครับขอบคุณนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ